สวัสดีครับ วันนี้พบกับนายแคร์กันนะครับ วันนี้จะแนะนำชุดกล้อง Wi-Fi สี่ ตัวนะครับผมกับ แปด ตัว แต่ตอนนี้เราจะมาเสนอเป็นชุด สี่ ตัวนะครับผมเป็นรุ่น เอ็น หก แอล ศูนย์ แปด แอล นะครับผมชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยกล้องจำนวน สี่ ตัวครับ เครื่องบันทึกจำนวน หนึ่ง ตัว พร้อมฮาร์ดดิสก์ หนึ่ง ที บี ครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ตัวเครื่องบันทึก หนึ่ง ตัวครับ อะแดปเตอร์เครื่องบันทึก หนึ่ง ตัว อะแดปเตอร์กล้องครับจำนวน สี่ ตัวพร้อมสาย เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง อัน สายแลนหนึ่งเส้น แล้วก็เมาส์หนึ่งตัว เดี๋ยวจะมาดูวิธีการต่อแล้วนะครับ ติดตั้งสายเรียบร้อยครับ เสียบสายแลนครับ อะแดปเตอร์กล้องครับ ทำการเสียบไปเลยครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ แสดงผ่านจอครับ เมาส์ครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นวิธีการต่อชุดเครื่องบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการเชื่อมต่อ ตัว กล้องนะครับ ในส่วนของตัวกล้องนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ตามนี้เลยครับ สายกันน้ำครับ ชุดกล้องครับ ฟองกันน้ำ เสาอากาศครับ ขั้นตอนแรกเลยครับทำการเสียบเสาให้แน่นครับ เสร็จแล้วก็ทำการเอาอะแดปเตอร์มาเสียบกับสายต่อนี้เลยนะครับ ตัวกล้องนี้จะสามารถเสียบผ่านสายแลนได้ด้วย แล้วก็เป็นเชื่อมต่อแบบว่าไร้สายได้ อันนี้จะเป็น power ครับ เท่านี้ก็จะเป็นการต่อที่เสร็จสิ้นแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นการดูผ่านหน้าจอนะครับ ครับ เมื่อเราทำการเชื่อมต่อหรือว่าติดตั้งสายเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ชุดนี้ก็คือทางเราจะเซตกล้องไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าก็นำไปเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานได้เลยครับ ภาพก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ชุดนี้จะเป็นชุดกล้องสี่ตัวนะครับ ถ้าชุดแปดตัวก็จะเป็นกล้องแปดตัวเลย รอบนี้เรายกตัวอย่างเป็นกล้องสองตัวนะครับ ให้ลูกค้าดูก่อน สามารถ playback ตรวจจับใบหน้าได้ปกติเลยครับ ก็ชุด ประกอบประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูวิธีการเชื่อมต่อผ่านมือถือต่อเลยนะครับ ในส่วนของตัวแอปนะครับ ตัวนี้ชุดกล้อง Wi-Fi นี้เราจะใช้เป็นชุด เอ็กซ์ เอ็ม ไอ นะครับ แอป เอ็กซ์ เอ็ม ไอ เข้าไปลูกค้าสามารถสแกนได้เลยครับ กดรูปบวกข้างบนครับ แล้วก็ตรง คิว อาร์ Code ครับ ก็ในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะไปเอา คิว อาร์ Code จากหน้าเครื่องบันทึกกันเลยนะครับ ในส่วนของ คิว อาร์ Code นะครับ ที่เราจะเอานะครับ จริงๆ ถ้าทำการล็อกอินแล้วเราสามารถปัดเมาส์ขึ้นบนได้เลยครับ และทำการเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมาสแกนได้เลยครับ อ่าเท่านี้ก็ทำการเชื่อมต่อได้เลยครับ ต่อไปกดตกลงเลยครับ ก็ในส่วนของการเพิ่มนะครับ ที่เราสแกน คิว อาร์ code ไปเมื่อกี้ ถ้าเราทำการเพิ่มสำเร็จครับ จะมี คิว อาร์ code ขึ้นมาครับ จะมีตัวชื่อรหัสเด้งขึ้นมาครับ จะเป็นตัวกล้องที่เราทำการเชื่อมเอาไว้ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสองกล้องที่เราทำการเชื่อมต่อไว้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ